สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมนะก็ยินดีต้อนรับหน้าทุกท่านนะ มาพบกันนะครับผมวันนี้นะฮะวันนี้ก็จะมาทำสูตรเทียบชนนะครับ ก็ ทั้ง 3 สูตรนะครับผมนะ สูตรนี้นะครับสูตรทั้ง 3 สูตรนี้นะครับผมนะจับมาเทียบชนได้ทั้งเด่น ทั้งบนและล่างนะครับทั้งบนและล่างนะครับผมนะเดี๋ยวเรามา ดูวิธีนะครับผมนะการทำกันนะทุกท่านนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับสำหรับสูตรแนวทางนะครับผมนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่ 5 สูตรนะครับนะแต่วันนี้เอาไป 3 สูตรก่อนนะครับผม <laughs> เอาไป 3 สูตรก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีคำนวณกันก่อนนะทุกท่านนะ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเลขเยอะนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราเอามาชนกันอีกทีนะครับเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับผมนะเดี๋ยวเราเอามาชนกัน นะทุกท่าน เลขเดี๋ยวมันมีวิธีตัดของมันอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับนะไม่ต้องห่วงนะครับใครที่ดูจนจบนะครับก็น่าจะเข้าใจนะครับแล้วก็จะได้มีแนวทางนับตัวเลือกให้ ได้ เลือกซื้อเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้นะครับ สูตรชนนะครับก็3สูตรนะครับเดี๋ยวมาดูสูตรแรกก่อนเลยนะครับ สูตรแรกนะทุกท่านนะสูตรแรกเนี่ยก็คือสูตรนี้สูตรทีเด็ดเลยนะทุกท่านนะ สูตรนี้สูตรทีเด็ดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูสูตรแรกกันก่อน ตัวนี้นะครับนะก็อันนี้เลขเด่นเนี่ยผมคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ สูตรนี้นะครับก็ตั้งแต่ต้นปีนะครับเดี๋ยวผมให้สูตรนะครับทีละสูตรนะฮะใจเย็นนะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับตรงนี้ เลข0นะครับที่เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นเลข8นะครับที่เข้าไปนะ อันนี้เป็นเลข3นะครับผมนะที่เข้าไปแล้วก็เลข0สูตรแรกก็เข้าไปหมดแล้วนะครับสำหรับบนและล่างนะครับบนและล่างเข้าไปหมดเลยนะครับผมนะสูตรแรกนะ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นสูตรที่เป็นงวดที่2นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำสูตรแรกก่อนแล้วกันนะครับได้เป็น9นะครับกับ7เนี่ย9กับ7เนี่ย แค่สูตรแรกก็เข้าไปหมดแล้วนะครับนะก็ถึงบอกนะครับว่าทีเด็ดนะอยู่ที่สูตรแรกนะครับเดี๋ยวเราเอามาจับชนอีกทีหนึ่งนะครับสูตรนี้เป็นสูตรรองนะครับถึงจะเลขเยอะนะครับแต่เป็นตัวรองนะฮะทุกท่านนะอันนี้เลขน้อยนะครับนะ ยืน1นะครับผมนะ อันนี้เป็น0นะครับ5 7เนี่ยเข้าหมดเลยนะ ครับสูตรนี้ นะครับนี่ ถัดมานะครับถัด มาตรงนี้ได้เป็น7นะ กับ0อันนี้เข้าเป็น7ตรงนี้กับ0ตรงนี้นะครับนะ ถัดมาเป็น6ขออภัยเป็น1กับ8 1กับ8นะครับผมนะที่เข้าไปนะครับนี่สูตรแรกก็เข้าจะหมดแล้วนะครับนะ เดินดีมากนะครับสูตรแรก เดี๋ยวเราค่อยเอามาจับเทียบชนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ สำหรับท่านใดที่มีเวลาว่างนะครับดูกันนะฮะ ไม่ได้กดข้ามไปนะครับโอเค อันนี้9นะครับอันนี้2นะครับ9กับ2นะทุกท่านนะที่เข้าไปนะ เนี่ยนะสูตรแรกก็เข้าจะหมดทุกสูตรอยู่แล้วนะทุกงวดอยู่แล้วนะ ไม่มีให้จับแล้วมั้งนะครับเนี่ย <laughs> อันนี้เข้าเป็น0นะครับตัวเดียวตัวเดียวงวดนี้ได้ตัวเดียวอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะครับสักครู่นะ อันนี้ผมหายไปไหนแล้วเนี่ยอยู่นี่นะครับ ก็ วิธีทำนะครับนะสำหรับเลขนะครับแนวทางตรงนี้นะครับ ผมใช้นะครับนะเป็นตรงนี้เลยนะทุกท่านนะดูตรงนี้ดีกว่านะครับตรงนี้เนี่ยผมจดให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ สูตรนี้นะผมทำให้เรียบร้อยแล้วก็ทำ ไว้อยู่อีกช่องหนึ่งเนาะอันนี้นะครับเป็นช่องรองนะครับเอาไว้เก็บสูตรนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอามารวมให้ดูทีเดียวนะครับในช่องนี้นะครับนะ สูตรแรกนะครับที่ใช้คำนวณใช้เป็น3ตัวครั้งที่1นะครับนะเป็น หลัก10แล้วก็ตรงนี้นะเป็นหลักหน่วยนะแล้วก็เป็น ตรงนี้เป็น3ตัวครั้งที่4นะเป็น หลักหน่วยนะครับผมตามนี้เลยแล้วก็บวก5บวก2คงที่นะครับตามนี้ก็มีอยู่3ตัวเลขนะครับที่ได้นะเป็น7 2 4นะครับ งวดนี้นะครับก็เป็น7นะ7 2 4นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวค่อยๆดูไปทีละสูตรนะครับผมนะ จะได้ รู้ว่า จะมีวิธีคิดยังไงนะครับผมนะ โอเคงวดแรกนี่ได้เป็น7 2 4เนาะสูตรแรกเดี๋ยวมาดูสูตรที่2กันต่อนะ สูตรที่2นะครับผม สูตรที่2นี่เข้าอะไรบ้างนะครับ สูตรที่2นี่เข้าเลข8นะครับนะ ใช้ปากกาไหนเอ่ย ต้องใช้ปากกานี้ใช่ไหมเนี่ย อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับสำหรับ เลขชนสูตรนี้นะครับ สูตรที่2นะครับเราใช้เป็น8นะครับผมนะที่ได้ไปนี่ครับตรงนี้ แล้วก็เป็นเลข0นะครับที่ได้ไปนะเป็นตรงนี้นะ ถัดมานะครับนะถัดมาที่ได้ไปก็จะได้เป็นเลข9นะครับเลข7มีไหมเอ่ยเลข9นะครับนะเป็นเลข9ที่เข้าไปนะครับกับเลข5นี่เลข9กับเลข5นะครับที่เข้าไปนะ แล้วก็เลข7ไม่มีนะครับงวดนี้ได้9กับ5ที่เข้านะครับ ถัดมานะครับผมนะ ถัดมาอันนี้เป็นได้เป็น0นะที่เข้าไปนะครับ แล้วก็ได้เป็นเลข5นะครับที่เข้าไป โอเคนะครับตามนี้ เนี่ยนะฮะทุกท่านนะ สำหรับสูตรที่2เนี่ยถึงเลขเยอะก็จริงนะเลขเยอะก็จริงแต่เข้า2ตัว3ตัวนะเห็นไหมเพื่อน สูตรนี้ <laughs> สูตรนี้กินเรียบนะครับสูตรนี้ มาเต็มนะครับสูตรนี้มาเต็ม โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูถัดมากันนะครับ ถัดมางวดนี้นะใช้เป็น3นะครับที่ได้ไป แล้วก็เป็น0นะที่ได้ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตวงไว้ก่อนนะครับ แล้วก็7นะที่ได้ไปนะครับ นี่7ได้ไปนะครับ โอเคนะถัดมานะครับถัดมาตรงนี้ได้เป็น1นะครับที่ได้ไปนะ1นะครับผมนะกับ0นะครับผมนะแล้วก็8นะครับผมที่ได้ไปนะ อันนี้ได้ครบชุดนะครับครบชุด นี่อันนี้ได้ครบชุดเลย ถัดมานะครับตรงนี้เราได้เป็นอะไรเอ่ยได้เป็น8นะครับ เนี่ย ได้เป็น8แล้วก็1นะครับผมนะที่ไปชนกันเนี่ย8กับ1อันนี้ก็1กับ8นะครับอย่างงวดนี้นะครับที่ชนกันเนี่ยก็1กับ8 1กับ8 8กับ1นะอันนี้ชนกันนะครับ0 0 7 7นะครับที่ชนกันอันนี้ก็0 5 5นะครับเนี่ยนะครับที่ชนกันเนาะไม่มีตัวไหนที่ ไม่ชนกันเลยนะถ้าไม่ชนก็ไม่มานะครับผมอันนี้อย่างงวดนี้6นะครับมา งวดนี้6เนาะงวดนี้6นะที่ชนกันก็ ยังมายังมีนะครับแต่ไม่มานะครับแต่ไม่มานะครับนะก็ยังมีพลาดบ้างนะครับตรงนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูถัดมากันนะครับตรงนี้ได้เป็น9นะครับนะ9ด้วยนะครับ9กับ5 5มีไหมไม่มีนะครับเป็น8 1 8 1นี้ได้นี่ชนกันนะแล้วก็9นะ ถัดมานะตรงนี้ใช้เป็นได้เป็น9นะครับ9ตรงนี้นะ ที่ชนกันนะครับแล้วก็2นะที่ชนกันนี่นะครับ9กับ2นะที่ชนกันเห็นไหมทุกท่านนะ โอกาสที่ จะมาเนี่ยโอกาสที่เลขจะมาเนี่ยก็ มีค่อนข้าง ดีกว่านะครับดีกว่าเพราะว่า อย่างเนี่ยมีแค่งวดเดียวเนี่ยนะครับมีแค่งวดนี้นะครับที่เลขชนกันแล้วไม่มานะครับเนี่ยนะครับอันเนี้ยนอกนั้นก็มาหมดนะทุกท่านนะดูนะครับ มาหมดนะฮะ ก็ลองดูนะครับพิจารณากันนะสำหรับสูตรที่1กับสูตรที่2นะครับนะ ถัดมานะครับตรงนี้ก็อันนี้เป็น0ตัวเดียวนะครับ0เนี่ยที่ชนกันนะครับก็ที่ชนกันนะก็มีแค่ตัวเดียวเนี่ยที่ชนกันนะครับ ตัวเดียวที่ชนกัน ถัดมาก็อันนี้ได้เป็น1ด้วยนะครับได้เป็น1นะ1กับ6นี้ไม่มี6นะครับมีแค่1นะก็ไปชนกันแค่ เลขนี้เลขเดียวนะครับก็มานะครับเนี่ยโอกาสหลุดก็มีนะครับแต่ก็มีน้อยนะครับเนี่ยลองดูนะครับลองดูนะครับ ผมมาดูสูตรที่2กันนะครับสำหรับวิธีคำนวณนะครับ ก็วิธีคำนวณนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะ เละไปนิดนึง <laughs> เละไปนิดนึงนะครับสำหรับสูตรนี้นะเพราะว่าผมนะครับตอนแรกเนี่ยผมใช้แค่3ตัวนะครับใช้แค่3ตัวนะครับแต่ผมพอดีว่าคิดว่า จะเอาสูตรนี้นะครับผมนะมาเทียบชนนะครับ ก็เลยทำเป็น5ตัวซะเลยนะครับนะก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราเอามาเทียบชนนะฮะเราไม่ได้เอามาจับเป็นเลขเด่นตัวเดียวซะที่ไหนนะครับผมนะ เด่นตัวเดียว2ตัวอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเอามาจับแบบนั้นมันก็เยอะเกินไปจริงๆนะครับผมนะอันนี้แต่อันนี้เราเอามาเทียบชนนะครับผมนะเอามาเทียบชนก็เลยเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับเอาไว้เปรียบเทียบกันเนาะจะได้มีโอกาสนะครับที่ ได้ตัวเลขมาแล้วก็จะได้เอามาคำนวณได้อีกทีหนึ่งนะครับผมนะ ตามนี้นะครับนะสำหรับวิธีคำนวณนะครับเราใช้เป็นตรงนี้นะครับเป็นหลักแสนนะครับ3ครั้งได้2ครั้งแล้วก็หลักหมื่นนะบวก3คงที่นะครับนะตามนี้เลย ถัดมาบวก1บวก2บวก1บวก4นะครับผมนะตามนี้แหละที่ผมเขียนไว้นะครับตรงนี้เราก็มาบวกกันเลยนะครับ ก็น่าจะได้เป็นเลขตัวเดิมนะครับเป็น0นะครับ0 1 3นะครับผมนะ4 8นะครับนะ งวดนี้นะครับงวดนี้ก็ ถ้าเปรียบสรุปเทียบกันก็จะมีเลข4นะครับเลข4นะที่ชนกัน เลข4นะที่ชนกันนะครับ สูตรนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูถัดมากันนะถัดมาเป็นสูตรที่3นะครับอาจจะ ใช้เวลาหน่อยนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะใครที่กดข้ามไปนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวดูตอนท้ายเอา นะครับผมนะอันนี้เรามาอธิบายให้ฟังนะสำหรับสูตรแนวทางนะยังเหลืออีก2สูตรนะผมนะที่ผมทำเอาไว้นะครับอย่างที่ผมทำเอาไว้เก็บไว้ชนเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้เอามาลงนะครับรอลงประมาณพรุ่งนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมลงให้นะอันนี้ลงวันนี้ไปก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันสำหรับตรงนี้ ทุกท่านนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับเลขนะครับตรงนี้ที่ชนกันก็เป็นเลข0นะครับที่ได้ไปแล้วก็เลข8นะครับงวดนี้งวดที่3เนี่ยจะมี4ตัวนะครับ4ตัว ก็จะเข้าเป็น8กับ0นะแค่ชุดเดียวนะวันนี้8กับ0ชุดเดียวถัดมานะครับถัดมาเป็นได้เป็น9นะครับ7 5เอาอันนี้เข้าหมดเลยนะ เข้าหมดเลยได้นี้975นะครับผมนะ975นี่เข้าหมดเลย โอเคนะครับถัดมานะครับถัด มาเราได้ตรงนี้ได้เป็น5แค่ตัวเดียวเนาะได้เป็น5แค่ตัวเดียวนะครับ5นี่ชนกัน3สูตรเลยนะครับ5ชน3สูตรนี่ก็มานะครับ อันนี้8ชนกัน3สูตรนะครับก็มาก็มีนะครับ8ชน3สูตร ก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะ มา3สูตรก็โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูถัดมากันนะถัดมานี่ ก็เป็น6นี่นะครับ6กับ7นะครับนะแล้วก็0นะครับ6 7 0ก็0นะครับนะ6 7อ่ะนี่ก็เข้าไปนะ สำหรับเป็นเลขเด่นนะครับนะเป็นเลขเด่นสำหรับสูตรนะเทียบชนนี่ก็เป็นเลขเด่นบนล่างนะครับบนล่างนะมาได้ทั้งบนและล่างนะเพื่อนนะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูถัดมากันถัดมา ถัดมาตรงนี้เราใช้เป็นเลข1นะครับนะเลข1เลข0นะครับแล้วก็ อ๋ออันนี้ได้แค่2ตัวนะเป็นตรงนี้ เลข1เลข0เนี่ยเลข1เลข0นี่มาเหมือนกันหมดเลยนะทุกท่านนะเนี่ย3สูตรนะครับ3สูตรเข้ามาเหมือนกันหมดเลยนะฮะเลข1นะครับ อันนี้ก็เลข0นะที่มาเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้ก็เลข0แล้วก็เลข7นะที่มาเหมือนกันหมดนะครับนะนี่นะ อันอย่างงวดนี้มาแค่5เนาะที่ชนกันเราถ้าจะจับชนจริงๆก็ต้องใช้3สูตรนะครับใช้3สูตรจะมีโอกาส มากกว่านะครับ ถัดมาตรงนี้เราใช้เป็น9นะครับ นี่เป็น9แล้วก็8นะครับมาที่ชนกัน9กับ8นะครับอันนี้ก็9กับ8 9กับ8มี6ไหมไม่มี6นะครับไม่มี6เพราะว่า2สูตรนี้มี6ชนกันนะครับแต่ไม่มานะครับโอกาสก็มีนะครับที่ชนกันแต่ก็น้อยนะ อันนี้9อันนี้9 5มีไหม นะครับ โอเคนะครับถือว่าผ่านนะทุกท่านนะสูตรนี้สูตรเดียวก็ถือว่าโอเคนะ <laughs> สูตรที่1เนี่ยนะครับ ถัดมากันนะครับถัดมา ตัวนี้5 5ไม่มีเลยเนาะ5หายนะครับ5 5ไม่มีนะครับมีแต่ข้างบนข้างบนหมดเลย5ไม่มีนะครับสูตรไอ้งวดนี้5หากันไม่ได้นะครับหากันไม่ได้ ถ้าหาอีกก็จะเยอะไปอีกนะผมนะสำหรับตัวเลขนะครับเดี๋ยวจะจับชนกันมั่วซั่วหมด <laughs> แล้วก็จะไม่ได้เลขที่ต้องการจริงๆนะฮะถ้าสูตรเยอะไปนะครับถ้าตัวเลขเยอะไปนะครับโอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับนอกเรื่องไปเยอะแล้วนะฮะตรงนี้เราใช้เป็น9นะครับที่ได้กันนี่ตรงนี้เป็น9ที่ชนกันแล้วก็เป็นเลข0นะครับ อันนี้นะครับผมนะอันนี้เป็น0นะที่ชนกัน3ตัวนะครับ0 0ชนกัน3ตัวนี้ก็ได้เป็น9ได้เป็น0นะ ได้เป็น9นะครับได้เป็น9นะขอไป พูดผิดพูดถูกนะครับอันนี้ได้เป็น9กับ0นะ9ชนกัน3ตัวนะสูตรนี้ ถัดมานะครับถัดมาก็อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วชนกันหรือเปล่านะ ก็จะมีเลข6นะครับตรงนี้ไม่น่าชนนะครับนะอันนี้ได้เลข6ตัวเดียวนะครับ นะครับนะ ได้เลข6ตัวเดียว อันนี้เลข8ชนกันก็ไม่มานะครับ เลข4ชนกันก็ไม่มานะครับผมนะ ถ้า2สูตรนี่อันตรายนะครับ2สูตรชนกันแล้ว ไม่มาก็มีโอกาสนะครับเอามีแค่งวดนี้นะครับนะอันนี้ก็งวดนี้เนาะที่ชนกันอันนี้ก็งวดนี้นะครับที่ชนกันแล้วไม่มาเนาะ ถ้าจะให้ดีก็ต้องเปรียบเทียบกัน3สูตรเลยนะครับผมนะ นี่นะครับก็ตามนี้เลยสถิตินะครับที่คำนวณมาได้นะครับผม อ่ะโอเคนะท่านนะเดี๋ยวมาดูกันสำหรับงวดนี้ นะครับผมนะ อันนี้ก็มาดูกันนะครับอันนี้เป็นเทียบชนนะครับน่าจะเป็นสูตรนี้นะครับนะ น่าจะเป็นสูตรนี้ก็สูตรใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกับสูตร2นะครับอันนี้ก็รีบไปหน่อยครับกระดาษฉีกขาดไปนิดนึงนะครับผม มาดูกัน สำหรับสูตรที่3นะครับสูตรที่3นะสูตรที่3ก็ผมคำนวณเรียบร้อยแล้วนะฮะที่คำนวณนะครับใช้เป็นหลักแสน2ครั้งนะครับบวกด้วยหลักหมื่นนะครับ1ครั้งแล้วก็บวกตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะหลักหน่วยหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยจริงๆแล้วบวกแค่ตรงนี้ใช่ไหมสูตรอันนะแล้วเราบวกเพิ่มตรงนี้มานะครับมาเป็นหลักหน่วยบวกเพิ่มมาแล้วบวก5คงที่นะครับถัดมาบวก1บวก1บวก2นะครับแล้วก็จะได้เป็นเลขตามนี้เลยนะครับ ก็มาดูงวดนี้กันนะครับคำนวณได้เป็น4 5 6 8นะครับ4 5 6 8นะครับ เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนกระดาษใหม่ทั้ง2สูตรเลย <laughs> นะครับเปลี่ยนกระดาษใหม่ทั้ง2สูตรสูตรนี้ <laughs> สูตรนี้ก็ยับเลยนะผมนะสำหรับตัวเลขนะครับผมนะนี่ สูตรนี้ก็ขาดโอ้ยนะครับในชีวิตนะ อะไรกันนะครับเนี่ยนะ ผมเรื่องเหลืออีก2สูตรนะครับที่ยังไม่ได้ทำนะที่ยังไม่ได้ลงให้นะอันนี้เอาแบบ ตรงนี้ไปก่อนนะเป็นแนวทางตรงนี้ไปก่อนนะ โอเคทุกท่านนะ ก็งวดนี้นะครับเลขที่ชนกันเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ เลขที่ชนกันนะก็จะมีเป็นเลข4นะทุกท่านนะ เป็นเลข4นะครับนะที่ชนกัน นี่นะครับเราก็ไม่รู้นะครับว่าจะมาบนหรือมาล่างนะครับผมนะ อันนี้เพราะว่าสูตรนี้นะครับเราจะจับเป็นเลขเด่นนะครับเป็นจับเป็นเลขเด่น เป็นเลขเด่นนะครับ เลขเด่นตัวเดียว บนล่างได้หมดนะครับนะตัวเดียวนะครับเลข4นะครับผมนะ74หรือเปล่านะฮะทุกท่านนะเพราะว่าสูตรนี้นะครับทุกท่านนะดูจากสูตร1นะครับสูตร1เนี่ยเข้ามาเนี่ยทุกท่านนะมันจะมาตัวแรกเห็นไหมตัวแรกยาวลงมานะครับแล้วก็ตัวที่2เนี่ยยาวลงมาเลยนะครับนะ ไอตัวที่2ตัวที่3นะตัดยาวมาตัวส่วนตัวที่2เนี่ยเขาจะ มาแค่นี้นะแล้วก็หยุดนะ มาแค่นี้แล้วก็หยุดจริงๆใช้แค่2สูตรก็ได้นะทุกท่านนะใช้แค่2ตัวก็ได้นะครับนะ ไม่น่าเอาตัวนี้นะ <laughs> นะครับก็มีไว้หน่อยนะครับมีไว้ประดับหน่อยนะครับโอเคก็ มาตรงนี้ก็มี4นะครับที่ชนกันจะมีอะไรบ้างที่ชนกันบ้างนะครับ มี4นะครับที่ชนกันนี่นะครับ3สูตรนะครับผมนะเดี๋ยวขีดไว้ก่อน มี3สูตรนะครับนะมี4นะครับผมนะส่วน8นะครับผมนะที่ชนกันก็มีนะครับผมนะ8ชนกันก็มีนะครับก็ เขียน8ไว้นะครับเป็นตัวรองนะครับนะ8เป็นตัวรองนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวเด่นนะครับเพราะว่าชนกัน4เป็น3สูตรนะครับเพราะว่าเวลาชนกัน3สูตรเขาจะมาเนาะทุกท่านเนาะเนี่ยนะเขาจะมานะครับก็ เป็นสูตรการคำนวณนะฮะตามนี้เลยนะ ยังไงก็ขอให้ได้รับโชคนะครับนะกันทุกท่านนะครับลองจับดูนะครับนะ4หรือ8นะครับถ้าชนกันเนาะ บางทีชนกันอาจจะไม่มานะ2สูตรนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับแต่สูตรนี้ถ้าชนมาเมื่อไหร่นี่ก็ จะมาทันทีนะครับจะมาทันทีแต่ส่วนตัวนะผมก็ชอบนะครับผมนะชอบ4ชอบ7นะ7ก็ชอบนะครับนะพวกนี้ครับ7ก็ชอบนะครับนะโอเคก็ เอาไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมนะเลขที่ผมชอบอาจจะไม่มาก็ได้นะอาจจะเป็นเลขที่ท่านผู้ชมชอบก็ได้นะครับผมนะตรงนี้นะครับก็ เราก็ไม่รู้นะครับว่า เลขเนี่ยจะออกแบบไหนนะครับผมนะเรามาคำนวณเนาะจากสถิตินะครับผมนะ ก็สถิติเนี่ยก็ทำให้เราได้รู้นะครับว่า มีโอกาสเป็นไปทางไหนได้บ้างนะครับผมนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับท่านใดที่รับชมกันจนจบเนี่ยก็ ขอบคุณมากๆนะครับผมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันต่อนะสำหรับสูตรอีกหนึ่งสูตรนะครับที่ สูตรจับชนอีกหนึ่งสูตรที่จะเอามาให้ได้รับชมกันนะครับ อันนี้ก็เป็น 3 สูตรนี้นะครับก็เป็น เด่น4นะครับก็เอาไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับนะทุกท่านนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวนะครับนะลาไปก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม